โอเค เดี๋ยวนิกจะมาเล่าวิธีการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นของนิกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไป adapt กันเองแล้วกันเนาะ คือนิกอะมาเรียนระยะยาวนะครับ เป็นคอร์สปีครึ่งที่จะเปิดเทอมตอนช่วงเดือน 10 นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราต้องทำการสมัครแล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดภายในเดือน 4 นะครับ คือสิ้นเดือน 4 ต้องส่งทั้งหมดแล้วนะครับ การมาเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนทั้งชีวิตเนี่ยเราจะมาเรียนได้สูงสุด 2 ปีนะครับ คือสมมุติว่าถ้าใครเคยมาเรียน 1 ปีแล้ว แล้วกลับไปอยู่ที่ไทยอ่ะถ้าคิดจะมาเรียนต่ออีกเนี่ยจะเรียนได้สูงสุดอีกแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก็วางแผนกันดีๆนะครับ ว่าใครพร้อมช่วงระยะเวลาไหนอะไรยังไงอะครับ มาถึงขั้นตอนแรกที่นิกเริ่มทำเลยนะครับ คือตอนแรกอะนิกว่าจะไปอยู่ที่บ้านญาตินะครับ ก็คือมี location ส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วนิกอะก็ติดต่อกับไมนิจิไปนะครับว่าให้เขาช่วยหาให้หน่อยว่าจากบ้านเนี้ยไปโรงเรียนไหนในโตเกียวอะครับที่จะสะดวกที่สุดแบบว่าเราก็อยากได้โรงเรียนที่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟมากนะครับ เผื่อว่าตอนแบบว่าพายุเข้าฝนตกอะไรเงี้ยจะได้เดินทางไม่ลำบากอะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไมนิจิเขาก็ list มาให้ประมาณ 3-4 โรงเรียนอะนะฮะแต่ว่าช่วงตอนที่นิกถามกับไมนิจิอะนิกก็ถามมาหลายปีแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นอะคือถามเกริ่นเอาไว้ก่อนเอาไว้เพื่อจะเตรียมตัวแต่ว่ายังไม่ได้ไปจริงอะครับก็เลยไม่ได้ใช้บริการผ่านไมนิจินะครับส่วนพอมาตอนช่วงต้นปีเนี่ยที่คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะมาเรียนแล้วอะนะครับ ตอนนั้นเนี่ย J Education นะครับเขาจัดแฟร์ที่พารากอนพอดี นี่ก็เลยได้ไปแฟร์เขาแล้วก็เผอิญว่า J Education อ่ะเขา co กับโรงเรียนที่นิกอยากจะไปอยู่แล้วนะครับ ก็เลยดำเนินการผ่านเขาไปเลย ซึ่งทั้งการติดต่อกับ Mainichi และ J Education นะครับทั้งสองที่อ่ะให้การช่วยเหลือดีมากๆนะครับ